ทุกคนรู้ไหมครับว่าใจเป็นส่วนที่ดื้อที่สุดของร่างกายเลยนะครับ เพราะว่าสมองจะเตือนยังไง หัวใจก็ไม่เคยจำอ่ะเฮ้ย อะไรกันเนี่ย <laughs> โอเคครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเป็นเกแจ็คกัน เพราะว่ารู้สึกนะ ในเร็วๆนี้จะมีตัวเข้ามาขายเป็นคุกกี้นะ ปกติขายเป็นดาวใช่ไหม จะขายเป็นคุกกี้ ผมเดานะ น่าจะเป็นเกแจ็คที่มาขาย มั้งนะมั้ง มั้งไว้ก่อน โอเคมา เราจะไปเล่นเกแจ็คกัน เพราะว่าตัวนี้ถ้าฝึกเล่นดีๆนะ ผมว่าก็โกงน่าดู สีขาวดาวเด่นนะ จัดไป ขอหน่อย โอเค เกแจ็ค สีเขียวนะครับ เขาว่าเหนียวซับนะจ๊ะ มาดูกันว่าจะเหนียวได้ไหม มาครับ มีโจรนะครับ โอ้ เจ้าเวลาบทปลอม มีโจร มีกิ้งก่า โอ้โห ผู้กล้าหาญ มันคล้ายๆนาจาเลยนะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ก็ผมว่าไม่ยากนะตานี้ เน้นเดาโจรนะ เน้นเดาโจร ปิ้วปิ้วปิ้ว อุ้ยแต่เราเป็นเกแจ็คไง มันจะเดาโจรยังไง ถ้าเราโดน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 ขโมยบท เดี๋ยวเราไปขึ้นบนดีป่ะ อยู่นิ่งๆไว้นะ กับลูกแอปเปิลของเรา อ่า กับดักไหม โอ้โห ไม่มีกับด้วยอ่ะ ยากแล้ว ว่าไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อืม ไม่รู้ ขอบคุณนะ ไอ้ข่าวเป็น
ลูกศรขึ้นแป๊บเดียวเองเมื่อกี้ผมไปยิงอุกกาบาตลูกศรขึ้นปุ๊บก็กดเลยอ่ะ
อัศวินเหรอ อืม
อืมอ้าวมีเกย์เหรอไม่ไม่โหดไม่รู้อ่ะ
หัวใจเป็นส่วนที่ดื้อที่สุดในร่างกาย เพราะว่าสมองจะเตือนหัวใจเท่าไหร่ หัวใจก็ไม่เคยจำ <laughs> โอเค ไม่ได้อะไรเลย ข้อมูลข้อมูล ข้ามข้าม ไม่มีข้อมูลเลยเลย โอเคโห พวก
ก็บัวแดงไปดิมันค่าย
โบแดงเหรอ ไอ้พวกนี้มัน มัน มันรู้ไง มันไม่บอกบทเลยอะ เมื่อคืนผมเล่นมีแต่คนบอกบทนะ เพราะเขาไม่ระแวงเกแจ็คกันเลย เขาระแวงแบ็คแจ็ค มาครับ ไม่เป็นไร เอาไม่ได้เสมอ โอเค ว่าไงจ้า ระวังระวัง อย่าไปอยู่ใกล้หลุมนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนอน นอนในหลุมนั่นแหละ เห็นว่าไอ้ตัวหลุมเนี่ยมันสามารถแบบวาร์ปศพไปด้วยได้ใช่ไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะหวัดดีม่วง อย่าช้อนนะ ม่วงคนดีอะ ไอ้ม่วงดีแน่ป่ะ อยู่ด้วยดีม่วงอยู่ไหนวะ ไอ้ม่วง ผมมองไม่เห็น โอเค เอ้ยอย่า ไอ้ม่วงเป็นโจรเหรอ อย่า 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 เป็นโจรเหรอ เออ หมอลากอยู่ไม่เปล่าไม่รู้ว่าผม ไอ้ม่วงเหมือนจะทำอะไรผมไม่รู้อ่ะ ผมก็เลยวิ่งอ่ะ เออ ตกใจประตูมันปิดไง ไอ้ม่วงวิ่งใส่ผมอ่ะ ผมก็ตกใจไง แต่ผมอะคิดนะว่า ก็ไอ้ม่วงมันวิ่งใส่อ่ะ คุณจะให้มันกดโหวตศพผมหรือไงฮะ ประตูมันปิดด้วย แต่ผมอยู่กับม่วงนะ ถามม่วงดิ herophet เป็นเกย์เปล่า ไม่ได้เป็นครับ ฉันเป็นเกย์แจ็คเหรอ
เหลืองมันตายห้องไฟเออผมแก้ไฟเสร็จ
เดาไหม
ของขึ้นแสดงว่าแฝงน่าจะปาดในห้องไฟแล้วโดดท่อ
เดาใครอ่ะ อืม
อืมผมก็เลยลากศพเหลืองมาถึงหน้าห้องกล้องแล้วเออ herophet กดก่อนไง
ขอโทษ
กูว่าเกี่ยวเป็นแน่เลยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห ฉันเป็นเจ้าเวลา
กูว่า HEROPHET มันเล่นเกแจ็คไว้อ่ะ ทำทรงปั่น
จะปั้นทำไมไม้ผมอยู่กับม่วงถามม่วงดิม่วงเราอยู่ด้วยกันไหมอ่ะไอ้ม่วงอยู่ด้วยกันไหมผมจะไปปาดยังไงเดาเลยละกันชมพูเป็น โอเคอุ้ยเกือบจะเดาแล้วคิดอยู่หาหมอไม่เจอไอ้ชมพูหมอจริงหรือเปล่าไม่รู้นะยากอะลูกเรือผมบอกเลยตอนเนี้ยแพ้ยากผมยังว่ายากเลยมันปกปิดบทกันนะ ไอ้ม่วงอะน่าจะโอ้โหใครให้วะเออกลายเป็นอัศวินไอ้ข่าวนะอัศวินโอเคตามข่าวไปแล้วกันไอ้ข่าวอัศวินอย่าไปกลัวอยู่กับข่าวชนะแน่นอน โอเค เฮ้ยระวังนะระวังป้านะไปยืนทำไม อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแก้ไฟหน่อยผมกำลังคุมไอ้ข่าวอยู่ โอเคสวัสดีจ้าไปดูกันในข่าวเดี๋ยวผมนำเองยังไงผมก็ตายอุ๊ยมีมีมี มีหลุม มีหลุมนะครับ
ที่อยู่มาผมชุบไม่ได้หรอกเอมินเอมินตายว่ะที่ที่อยู่มาทุกคนเลยนะที่อยู่มาทุกคนเลย
โอเคอยู่กับข่าว
ขอขอที่อยู่ทุกคนเลย
อยู่กับข่าว
ไอ้ขาวอยู่กับเขียวไอ้แดงไม่มีอยู่เอาแดงไปก่อนไปถ้าแดงไม่จบผมไม่รู้แล้วเราคัดบทได้แล้วเนี่ย
อืม
เขียวเหมือน HEROPHET เลยเขียวอ่ะ
ไม่ใช
เขียว่คุ้นๆเลยอ่ะคิดว่าคิดไปเองไว้อ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่จำคนผิดแล้วแหมผมไม่ไม่อยากจะเชื่อชมพูเลยไอ้ข่าวเชื่อชมพูว่าผมถามข่าวหน่อยเชื่อชมพูไหมผมนี่แหละเป็นหมอเองเออเมื่อกี้ศพไม่ได้อยู่มอเตอร์ล่างศพอยู่ห้องไฟผมนี่แหละอยู่มอเตอร์ล่างผมกำลังจะไปชุบเลยถามไอ้ข่าวดิและไอ้แดงก็อยู่ห้องกล้องนะเพื่อนหรือเปล่าวะผมว่าชมพูเป็นวะถามไอ้ข่าวดิไปเรื่อยแล้ว โอเคเดาเดาเดา
เอาแล้วนี่ไงพอผมคัดแสงออกก็ตามนั้นแหละ
แล้วแล้ว
จะเชื่อใคร
โอเคเดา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 ไปแล้วเดาไปแล้ว
ส้มส้ม จะเชื่อใครอ่ะไอ้แดงกับผมอ่ะ
ไอ้ชมพูนี่แหละโอเคระวังนะ
อืมใช่หรือเปล่า
ไอ้แดงนะครับไอ้แดงโดนโหวตโอ้โหเผาเราชนะไหมเนี่ย เฮ้ยสูสีสูสีหรือแพ้หรือชนะผมยังอยู่ดิมันต้องติดผมอยู่โอเคชมพูเป็น ย่านะเว้ยโอ้โห มันเป็นกระม่วงเหรอ โอ้โหชมพูเป็น เป็นกระม่วงอะดิโอ้โหไอ้ม่วงก็เป็นเหรอ โอ้โห ป้าเลยอ้าวเต็มที่ อ้าวไอ้ม่วง
เรื่อง รู้เรื่อง
อ้าวไอ้ม่วงขอบใจมากเพื่อนเลิฟ <laughs> โอ้โห นึกว่าเป็นคู่กันโอเคทุกคนชนะอู้ สุดยอดสุดยอดขอบใจไอ้สีชมพูไอ้สีม่วงมากนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนักรบผู้กล้าหาญขอบใจมากส่งของขวัญไปเลยเอาไปเลยครับผม มาก็เราไม่ต้องเดาสองตัวก็ชนะได้นะถ้าเราเหลือคนสุดท้ายแต่มันยากนะครับโอกาสจะเกิดขึ้นนะแต่ผมว่าโอกาสมันยากที่จะเกิดขึ้นแต่มันก็ยังมากกว่าที่เขาจะกลับมารักเรานะครับ โอเคเกแจ็คอีกตาหนึ่งมาแต่คอยแป๊บหนึ่งให้ห้องมันเริ่มไปก่อนไม่งั้นเล่นลำบากนะครับต้องใจเย็นๆนะชนะแน่นอนผมการันตีหัวใจเป็นส่วนที่ดื้อที่สุดในร่างกายเพราะสมองจะเตือนยังไงหัวใจก็ไม่เคยจำ <laughs> โอเค
เอ้ย
<laughs> โอเคโอเค สีขาวดาวเด่นนะจ๊ะมาไปลุยกัน จัดไปจัดไปเกแจ็คมาแล้วจ้าแต่เกแจ็คเนี่ย
Unless it's to assassinate a god.
ผมว่า ลูกเรือยังโชว์บทกันมากกว่าแบ็คแจ็คนะ
Then it's a different story.
โอ้โหพูดยาวจังเลยเกแจ็คน่าจะมีภาคไทยมาเร็วๆนี้นะคิดว่ามาครับไปลุยกัน สีขาวดาวเด่นนะระวังโอ้โห มีใครจูอุ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา รักชาไทยไม่เอา ไม่เอามันรู้เหรอวะ ไม่เอาไม่เอาชูนงชูนิ้วอะมันน่าจะได้ยินผมพูดนะแล้วมันก็เดินตามหรือเปล่าแต่มันมันไม่ตามแล้วตอนนี้ โอเคผมว่าเราเดินปกตินะไม่ต้องหลบอะไร พอถ้าหลบโดนมันก็โดนอยู่ดี แต่ถ้าเราไม่ไม่หลบมันก็จะไม่โดนนะครับอ่าเรียบร้อย หวานเจี๊ยบ โอ้โหกับดักละมั้งเดาเลยดิฟ้า สวัสดีครับกับดักไหมผมก็ว่าน่าจะกับดักนะอืมเอาสีม่วงไปเลยนะถ้าใครไม่โหวตสีม่วงก็ตาหน้าโหวตทิ้งได้เลยโอเคไหมผมเป็นรปภนะดูกล้องอยู่เดาไปเลยน่าจะผู้คุมนะ โอเคเดาไปเลยโอเคมันรู้เปล่าวะ
อ่าโอเคจัดการวะ
เอ้ยไอ้ส้มเดาอะดิโอเคข้ามข้ามมันรู้เปล่าวะย่านะข้ามข้ามตานี้น่าจะหมูหมูหรือเปล่าโอเคข้ามข้าม
ยังไม่
โอเคข้ามนะน่าจะหมูนะตานี้เดี๋ยวเดาไอ้เขียวว่ากินน่าจะจบเชื่อไอ้เขียวได้ไหมเนี่ยโอเคสบายครับเกแจ็คคนเขาไม่ค่อยระวังนะส่วนใหญ่จะระวังแบ็คแจ็คมากกว่า โอเคน่าจะหมูนะผมคิดว่านะ อย่าเว้ยมีแนมเพออะ มีแนมเพอ เปิดไฟตบเดาออกเลยโอเคมีคนปาดแล้วตอนนี้มีคนปาดแล้วใครจูอย่าเพิ่งอาละวาดนะเว้ยเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมลูกเรือทุกคน โอเค เออผมดูกล้องอยู่นะผมดูกล้องอยู่ผมเป็นรปภกดที่อยู่มากดที่อยู่มาศพอยู่ประมาณห้องไฟนะเพราะว่าไอ้เหลืองอ่ะมันวิ่งไปแก้ไฟนะศพจะอยู่ประมาณทางไปห้องไฟห้องคลังอ่ะกดที่อยู่มาเลยโอเคเดาไอ้เขียวกินเลยผมมั่นใจอ๋อเขียวกินเดาเลยย้ำอีกทีนะ
มันไม่มีที่อยู่ แต่อยู่โรงอาหารแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เอาแดงใช่ไหม
ถ้าเกย์อยากชนะมึงเดากูมาไคจู
ไม่เชื่อผมเชื่อเขียว
งานสาภาพเราไปไคจูจะเอาไงทุกคน
เอาแดงไปก่อนเหรอเดาเลยพี่ฮีโร่เพชร
เออ มาเอาหมูออก
<laughs> มันรู้ได้ไงวะโอ้โห ว่าผมเป็นเกย์แจ็คเนี่ยผมเดากินนี่ป่ะ ไหนกินวะ
ไม่ดีเลยนะเอานายเอาเครือออกไม่ดีเลยนะ
โอเคเดากินดีว่า ขอบใจขอบใจมากขอบใจมากและชมพูเป็นเป็นไอ้นี่นะเป็นอะไรนะเป็นไคจูจริงโอ้โหบอกบทกันส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยระวังนะจริงๆเลยส่วนใหญ่นะแฝงกลางจะระวังไวแจ็คส่วนลูกเรือจะระวังแบ็คแจ็คนะส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะเกแจ็คส่วนใหญ่จะไม่ค่อยระวังโอเคประมาณนั้นก็อีกตาแล้วกันมา ชนะสองตาติดนะครับโอเคสีส้มดาวเด่นนะครับผมห้องนี้น่าจะตึงนะดูจากชุดแล้วคล้ายๆเป็นนักรบเลยนะสมัยโบราณโอเคไปลุยกัน มาขอหน่อยเกแจ็คโอเค มันได้เป็นง่ายมากเลยเนี่ย ผมเล่นทุกตาเป็นทุกตาเลยแสดงว่าไม่มีคนแย่งนะตัวกลางที่เป็นยากอ่ะน่าจะเป็นผู้อยู่รอดนะ เพราะว่าผมเคยเล่นผู้อยู่รอดนะเป็นน้อยมากเลยโอกาสได้เป็นอะมาครับไปลุยกันเกแจ็ค โอ้โหด้านใหญ่ด้วยเว้ยเฮ้ยไปไปไป โอ้โหปิดประตูอย่างงี้ ฉันไม่ไปแก้แน่นอน <laughs> ถ้าผมเป็นคนดีผมจะไปแก้นะจริงๆเลยแต่เราไม่ใช่คนดีไง เราเป็นคนที่เขาไม่รักโอเคกับดักหรือเปล่า กับดักหรือเปล่า
โหล ไม่เนียนนะไม่เนียนนะ
ว่าไง ไม่เนียนเหรอ
สีม่วงไม่เนียนนะ
ไอ้ม่วงเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่เจแจ็คนี่ไอ้มินชัวร์ เจแจ็คนี่มินชัวร์ครับ
โอ้โห
เอาไงเอาไงเอาข่าวไปเลยเอาข่าวไปเลย
อืมไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเดาให้เดี๋ยวผมเดาให้เองผมจะเดาไว้ข่าวให้แต่ถ้าผมเดาถูกอย่าเพิ่งโหวตผมได้ไหมอย่าเพิ่งโหวตผมนะแต่ถ้าไวแจ็คจะเดาก็เดาตานี้เลยจะได้ไม่เสียเวลาเยอะโอเคไหมแต่ผมจะเดาข่าวให้ตานี้โอเคเดาให้เลย
นี่กับตึงๆเลย
มันรู้ก็เอาเลย
พอดีผมรู้บทสีมิ้นท์แล้วผมรู้แล้วบทอะไรแต่ผมจะเงียบไว้โอเคไหมยกนิ้วมา
เขารู้กันทั้งห้องแหละ
โอ้ยควาย
อุ้ย
เดาว่าหมอผีนะหมอผี
สีม่วงเป็นพวกเออไอ้ควายสีม่วงมันฆ่า
ลอยขาวขับไปเกียร์ปลารถก็บ่นไปไอ้เหี้ย
หมอผี โอเคเฮ้ยถูกถูกถูกข้าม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  <laughs> อย่าเดาด้วยอย่าเพิ่งเดาผมโอเคห้องนี้มันคุยง่ายจริงๆต่อไปก็เหลือซุนหงอคงสินะ <laughs> ต้องอย่างนี้ลูกเรือผมอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตนะครับสุดยอดสุดยอดอย่างเงี้ยผมชอบเลยห้องนี้มันตกลงกันง่ายๆเนี่ยอย่าตามนะเว้ย มีแนมเพอด้วย โอเคที่มันตกลงกันง่ายๆเนี่ยชอบจริงๆอืมอย่างนี้ก็ว่านเจี๊ยบสิครับเราแอบอยู่หลังต้นไม้นะครับเขาว่ากันว่าถ้าเรารับพลังจากต้นไม้วิเศษเราจะโชคดี หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะ ตบปุ่มแน่นอนเอ้ยเฮ้ยติดอ๋ออ๋ออะโอเคชนะแน่นอน ขอบใจมากขอบใจมากไอ้ส้ม
เอาแบบนี้ดีกว่าไหมมาดูกว่ามาดูดีกว่าใครมือไวกว่า
โอเค
ใครมือไวกว่า
โอเค
เอาหรือเปล่า
มา มา
เอาหรือเปล่า
ได้
มาดูกันใครจะมือไวกว่า
ได้เฮ้ยแล้วเอ็งรู้ได้ไงว่าผมเป็นเกย์แจ็คผมไม่ใช่เกย์แจ็คนะผมไม่ใช่เกย์แจ็คแต่อย่าโหวตผมนะเราสัญญากันแล้วนะว่าจะไม่โหวตมินนะสัญญากันแล้วนะโอเคไหมโหวตส้มไปนะเราสัญญากันแล้วนะผมชอบจริงๆห้องที่มันสัญญาอย่างเงี้ยชอบจากใจเลยส่งหมายให้ตัวแฝงเลย
เกินไปอ้าย
<laughs> เราจะเดาชนะไหมวะ <laughs> โอเคผมผมปรับกล้องนิดนึงนะ
มันอยู่ที่ความไวและเกมเนี้ย รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นเกย์ใช่ป่ะไอ้ส้มเอ้ยไม่ใช่ไว้อะหรือใครอะ
ผมผมจับกล้องอยู่
อยู่ที่ความไวของมือแล้วตอนเนี้ย
ผมจับกล้องอยู่เพราะว่าหน้าจอผมมันมันบังนิดนึง speed เลย
โอ้ยแจ็คผมเชื่อใจในตัวคุณนะ
speed
เอาไอ้มิ้นออกนะไม่ใช่เอาคนบ้าออก
speed
สาม สอง
เร็ว
หนึ่ง
ที่ความไวครับ
ไหนวะ
จังหวะนี้จังหวะนี้
เจแจ็ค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 
ยังไง ยังไง
โอเคชนะ
วัดที่
เรียบ
โอ้โหมือสั่นหมด
ความไว
โอ้ยตั้งเยอะแยะว่ะ
เลย โอ้โหมือสั่น
เฮ้ยไม่อยู่
โอ้
หมดเลย
ไม่มือมัน
โอ้จะปะ
โอ้โห
จะบอก
โอเคทุกคนชนะครับผมแต่เมื่อกี้มีเกจไอ้มีไวแจ็คหรือเปล่าไอ้เหลืองเหรอเหลืองน่าจะยังอยู่นะเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ผมว่าผมเดาช้ามากเลยนะเมื่อกี้อุ้ยแต่ขอบใจส้มมากมันดีอะก็ประมาณนี้นะสำหรับเกแจ็คสนุกมากเลยได้เดานะครับผมก็ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์นะครับผมใช่กดแชร์นะครับผมก็ใครที่เดาเก่งๆก็สอนเทคนิคการเดาผมได้นะครับคอมเมนต์เลยครับโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ